ตำนานข้าวทิพย์ในศาลเพียงตา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีศาลเพียงตาตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งนา ศาลเพียงตาแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของเทพารักษ์ ผู้ปกปักรักษาข้าวในนาของชาวบ้าน ทุกปีชาวบ้านจะนำข้าวที่เก็บเกี่ยวได้ใหม่ มาถวายแด่เทพารักษ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลและความอุดมสมบูรณ์ของพืชผลว่ากันว่า หากปีใดที่ชาวบ้านละเลยการบูชา หรือทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม ข้าวในนาก็จะเหี่ยวเฉา ไม่ให้ผลผลิตที่ดีเท่าที่ควรจะเป็นในปีหนึ่ง เกิดเรื่องประหลาดขึ้นเมื่อข้าวที่ชาวบ้านนำไว้ในศาลเพียงตา หายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บ้างก็ว่าเป็นฝีมือของสัตว์ บ้างก็ว่าเป็นเพราะทารักไม่พอใจ แต่ไม่มีใครสามารถไขปริศนานี้ได้ นางนวลหญิงสาวชาวบ้านผู้มีจิตใจดีงามตัดสินใจที่จะสืบหาความจริง เธออาสาที่จะเฝ้าศาลเพียงตาในเวลากลางคืน เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้าวที่หายไปในคืนแรกที่เธอเฝ้า นางนวลได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาจากศาลเพียงตาเมื่อเธอเข้าไปใกล้ ก็เห็นเงาตะคุ่มคุ่มเคลื่อนไหวอยู่ภายในศาลด้วยความกล้าหาญ นางนวลจึงตัดสินใจเปิดประตูศาลเข้าไป สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอตกตะลึง ข้าวที่ชาวบ้านนำมัดไว้กำลังลอยขึ้นไปในอากาศและค่อยๆ จางหายไปราวกับเวทมนต์ นางนวลพยายามที่จะคว้าข้าวเหล่านั้นไว้ แต่ก็ไม่เป็นผล เธอรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างกำลังดึงข้าวเหล่านั้นออกไป ในคืนต่อมา นางนวลได้เตรียมตัวมาพร้อมกับเครื่องรางของขลังที่เธอได้รับมาจากหลวงตาในหมู่บ้าน เมื่อถึงเวลากลางคืน เธอก็กลับไปเฝ้าศาลเพียงตาอีกครั้งคราวนี้ เมื่อข้าวเริ่มลอยขึ้นไปนางนวลก็ได้ใช้เครื่องรางของขลังของเธอ เพื่อหยุดยั้งพลังงานที่ดึงข้าวเหล่านั้นออกไปทันใดนั้นเอง ก็ปรากฏร่างของพญานาคตนหนึ่งออกมาจากศาลเพียงตา พญานาคตนนั้นมีเกล็ดสีทองร่ามดวงตาสีแดงก่ำและส่งเสียงคำรามก้องกังวานไปทั่วท้องทุ่ง พญานาคตนนั้นบอกกับนางนวลว่าข้าวที่หายไปนั้น แท้จริงแล้วเป็นอาหารทิพย์ที่เหล่าพญานาคต้องการ เพื่อใช้ในการบำรุงรักษาพลังของตนเอง นางนวลได้เจรจากับพญานาค โดยบอกว่าข้าวที่ชาวบ้านนำมาถวายนั้น เป็นข้าวที่ได้มาจากการทำนาด้วยความยากลำบาก และเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของชาวบ้านพญานาครับฟังนางนวล และตกลงที่จะไม่นำข้าวจากศาลเพียงตาไปอีก แต่มีข้อแม้ว่า ชาวบ้านจะต้องแบ่งข้าวส่วนหนึ่งจากผลผลิตในแต่ละปี หมาดวายแด่พญานาคเป็นการตอบแทนนางนวลตรงตามข้อเสนอ และบอกกล่าวเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างก็ยินดีที่จะแบ่งข้าวส่วนหนึ่งให้กับพญานาค และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านก็ได้ทำพิธีถวายข้าวแด่พญานาค ควบคู่กับการถวายข้าวแด่ทพารักษ์ทำให้พืชผลของชาวบ้านอุดมสมบูรณ์ และหมู่บ้านก็อยู่เย็นเป็นสุขตลอดมา